ครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับวันนี้จะมารีวิวงานเลี่ยมพระกรอบทองครับ แกะลายนะครับยอดเป็นพิกุลสี่แฉกนะครับข้างๆเป็น ลายกระหนกม้วนไปม้วนมาหรือคล้ายๆมะริเลื้อยนะฮะ ยอดจะเป็นนี่นะครับตามที่เห็นนะครับข้างๆจะเป็นที่พูดไปเมื่อกี้นี้ ส่วนข้างล่างก็คล้ายๆกันนะฮะเป็น ลายกระหนกม้วนไปม้วนมาหรือมะลิเลื้อยแล้วก็มีพิกุลสี่แฉกข้างล่างเช่นกันนะครับผมส่วนข้างๆเนี่ยครับ จะเป็น ไข่เป็นเชือกพันเกลียวเชือกคู่กันนะครับแล้วก็มีติดไข่ปลาตรงกลางรอบเลยนะครับ ก็งานก็จะหวานๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ส่วนห่วงก็จะเป็นห่วงธรรมดา ห่วงสามลอนธรรมดานะฮะแข็งแรงแน่นอนครับอย่างนี้ ก็สวยนะนะสวยดูหวานๆไปอีกแบบนึงฮะ ส่วนตัวองค์พระนะฮะเป็น เหรียญเสมาหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ สี่สิบเก้า นะครับจัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ เนื้อทองแดงตอกโค้ดทอทหารนะครับ รู้สึกจะเป็นโค้ดทอทหารนะครับผม ก็เนี่ยครับทอทหารจะอยู่ข้างล่างนี่ครับ ต้องส่องเอานะครับ โอเคครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะฮะ ท่านใดสนใจดูภาพเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับส่วน คิว อาร์ Code กับเบอร์โทรศัพท์จะขึ้นไว้บนคลิปเลยนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ส่วนตอนนี้มีเพิ่มเติมก็คือเป็น ภาพนิ่งนะฮะเพราะบางทีดูผ่านวิดีโอแล้วมันจะไม่ค่อยชัดนะฮะเรื่องรายละเอียดผมจะลงภาพนิ่งไว้ก่อนคลิปเลยนะครับผม โอเคครับทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ